ลูกๆเปลี่ยนที่ที่นอนใหม่ที่เล่นใหม่ โต้ทำอะไร ยังรู้สึก <coughs> คันคอ คันคอ น้องป่านมันสกปรกไหมไปนอนอย่างนั้นน่ะที่นอนมี มันเราเดินเหยียบเศษอาหารเต็มเปื้อนลุก โอ้ อะไรเนี่ยมันนอนข้างบนมันเปื้อนผ้าห่ม เออจริง โควิดก็เป็นไม่ต้องมาเลี้ยงลูกอีก นี่ไอ้ตัวก่อเหตุ ตัวแพร่เชื้อ ใช่ไหม หนูว่าตัวแพร่เชื้อก่อนชาวบ้านเขาเลย
แล้วผมจะหายตอนไหน
หายแล้ว แต่ต้องออกพร้อมพ่อพร้อมแม่พร้อมน้อง
ไอ้หนุ่มหน้ามน
เพราะน้องคนเล็กเพิ่งเป็น
คนประโคนชัย
อ๋อ ก็น่าจะดีขึ้นนะ
น้ำใจงามน้ำไพเราะ
นี่คนเป็นโควิดนี่ซนขนาดนี้ดูดู
ชหมอด็อกเตอร์ชา
อาติดคอไม่ร่วง
ชาลอชา
ดู นี่คนเป็นโควิด
ด็อกเตอร์ชา
โอ้ยยังกับลิง
ลอชา ชาลอชา
ปาดปาดปาดเดี๋ยวเตียงพัง
ด็อกเตอร์ชาลอชา
ง่วงแล้วอ่ะ ง่วงแล้ว
เส้นทางชีวิต
โอ้ย
สองมือลิขิตมา
โอ้ยไม่ไหว
ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามรำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา
โควิดก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ไปไหนข้างหน้าก็บอกห้ามออกนอกห้อง
ทางด้านกฎหมายวิชา
ใช่ไหม
แล้วหายแล้วเขาบอกว่า
ใคร ยอมมาเอาเปรียบเรา
ถ้าหายแล้วที่สิบห้าเขาให้กลับบ้าน เข้าใจ
เราจะหาย
ชา ลอชา
เรา หนูว่าหายแล้ว
ด็อกเตอร์ชา
แต่หนูว่าไปกลับบ้านแล้วไม่มีใครอยู่ดูแล
ลอชา
เอียด
บางทีก็ป่วยอยู่ที่บ้านอยู่
ชาลอชา
เออ
อ๋อเราต้องมาอยู่ที่ไหน
เราก็ต้องนอนอยู่ที่นี่รออีก
ด็อกเตอร์ชา
เอ้
ลอชา
เป็น
ย
อยู่หลายวันเลย
ทุกคนเหมือนตรงนี้จะไปเกี่ยว
เก็บเอกสารให้เขา ตีกับบานทีเก็บเอกสารมา
นี่ไม่เกี่ยว
เก็บมาเลยเออเก็บมา เก็บมาอีก
อาทิเฮ
สนมากเลยเออ เดี๋ยวก็ตีโดนตีเลย เกะกระบาลไปทีละ ปล่อย อย่ารื้ออย่ารื้ออย่ารื้อ ดู ดูตัวแสบสองตัวเนี่ย ดีนะ ไอ้คนกลางไม่มาด้วย
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ไอ้คนกลางอยู่บุรีรัมย์
คน
ถ้าเรามาสามคนนะติดหมดนะฮะ
อีสานใต
ตั้ง้ห้าห้าชีวิตเนี่ย
ไม่เคยทอดทิ้ง
โอ้โหแล้วเหนื่อยนะครับป้อนดูแลข้าวกันเนี่ย
ใคร
นะแต่ที่จะได้พักผ่อนกันเนี่ย
จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ
ไม่ต้องเลยครับ งามหน้า
ชาลอชา
นะก็จะหายช้ากัน คือโรคนี้มันต้องนอนเยอะนะแล้วปวดแล้วมันอยากนอน
ด็อกเตอร์ชา ลอชา
มันแสบมันล้าข้างใน และยิ่งข้างในพอกินยาเยอะเนี่ยแม่บ้านก็บอกว่า
ชา ลอชา
กลิ่นเหมือนมันมีซาก
ด็อกเตอร์ชา
ซากเน่าอยู่ข้างใน
ลอชา
เราบอกเฮ้ยฉันก็ไม่ได้กินอะไรมานะกินแค่ยาก็นั่นแหละ เหมือนกับยาเนี่ย <coughs> มันไปสู้กับเชื้อโรคข้างใน แล้วมันมีซากเน่าซากอะไร จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ เอาไม่รู้ได้ไงเนี่ย นะเป็นคนที่แพร่เชื้อก่อนชาวบ้านนั่นเนี่ย
ผมปีนได้ด้วยผมก็อยากมาสไปร์แมน
อืม <coughs> ไม่ได้กระเอ็มเลย เอา
เดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนแป๊บนึง
ไอ้ข้างหลังระวังร่วงนะ เฮ้ยอย่าพิงอย่าพิง
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ปึ๊บ อย่าพิงอย่าพิง
คน ประโคนชัย
เอาไว้ฝากโรงเรียนก็พังนะลูกนะ พาไปที่ไหนพังที่นั่นลูกนะ
น้ำใจงามน้ำไพเราะ
นวดหัวให้พ่อหน่อยดิ นวดหัวให้พ่อหน่อยนวดหน่อยเร็ว
ชะมอด็อกเตอร์ชา
เออนวดหน่อย
ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา
ไอ้นวดไม่ใช่ตีนวด เออนวดคลึงอย่างนี้คลึงอย่างนี้
ชา ลอชา
โดนหัวน้องร่วง
ด็อกเตอร์ชา
น้องร่วงน้องร่วง
ลอชา เส้นทางชีวิต
แม่นอนอยู่
สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอย